เด็กๆถ้าจะทำการทดลองอยู่กับผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะแอบเล่นน้ำแข็งแบบนี้
แฮก็มันเย็นแล้วล่ะก็มันเย็นดีอ่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ไฮด้วยนะคะ กดเลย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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
เจอกั่บน้องไฮกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาทดลองกันอีกแล้วนะคะทุกคน
ค่ะการทดลองของเราคือทำอะไรคะ
เอาน้ำเปล่าใส่ลงไปในนี้ แล้วก็น้ำมันใส่ไปไว้ชั้นบน
ค่ะ
มันก็จะได้แยกกันนะคะ
ค่ะ น้ำมันกับน้ำมันจะแยกชั้นกันเองโดยธรรมชาตินะคะ
แต่
เพราะอะไรคะ เพราะน้ำหนักของแต่ละตัวมันไม่เท่ากันนั่นเอง
แต่เราก็จะเอาน้ำแข็งใส่ลงไปแต่น้องไฮรู้อยู่แล้วว่ามันจะอยู่ชั้นไหน
ค่ะ
แต่ถ้า
เราจะมาทายดูว่าน้ำแข็งจะอยู่ตรงชั้นน้ำหรือน้ำแข็งจะไปอยู่ตรงน้ำมัน ไปอยู่บนน้ำมัน หรือน้ำแข็งจะอยู่ระหว่างน้ำกับน้ำมัน ให้เด็กๆลองทายกันเล่นนะคะ
ก่อนที่จะไป
พี่ไอลองทายสิพี่ไอคิดว่าอยู่ตรงไหนคะ
น้องพี่ไฮรู้แล้ว แต่ไม่อยากให้เด็กๆรู้ อยากให้พอเสร็จถึงจะได้รู้
งั้นมาดูพร้อมกันกับน้องไฮไฮเลยค่ะ
ก็แต่ก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไปทำเรา ทุกคนต้องมาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ว่ามันจะอยู่ชั้นไหน ด้านล่างหรือด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านล่างหรือด้านล่างหรือด้านบนหรือด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ ทุกคน
ค่ะ
ให้เวลาแค่10 นาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา
มาเริ่มการทดลองกันเลย
เลย
ตรงนี้จะเป็นชั้นน้ำ อันนี้น้ำมันกับน้ำ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตอนนี้คือน้ำมันกับน้ำจะแยกชั้นกันให้เห็นอย่างชัดเจนเลย
ก่อนที่จะไปใส่น้ำแข็งลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ลืมอะไรเอ่ย
ต้ องทายด้วยนะว่ามันจะอยู่ชั้นไหนคำตอบนั่นก็คือ อยู่ชั้นน้ำมัน เฮ้ยแม่มันไม่ได้อยู่ในหนังสือนี่ มันไม่ได้อยู่ในชั้นน้ำมันนี่ มันอยู่ครึ่ง
มันอยู่ตรงระหว่างน้ำกับ
กับ
น้ำมันเดี๋ยวลงหลายๆก้อนกว่านี้หน่อยนะ
น้ำมัน
จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเอาน้ำแข็งลงนิดนึงจะได้ออกนิดนึง จะได้ไม่บัง เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่หวานยกให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ แบ่งชั้นกันเป็น3ชั้นอย่างเห็นชัดเจนเลย นั่นก็คืออยู่ระหว่างน้ำและน้ำมันนะคะ นั่นแปลว่า น้ำเปล่าหนักที่สุดนะคะ ตามมาด้วยน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้ทำให้เราได้รู้ว่าน้ำแข็งจะลอยอยู่ระหว่างน้ำและน้ำมันค่ะสำหรับแม่หวานกับน้องไฮคลิปนี้ของเราสองคน ขอลากันไปก่อนนะคะ เด็กๆถ้าจะทำการทดลองอยู่กับผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะแอบเล่นน้ำแข็งแบบนี้
แฮก็มันเย็นแล้วล่ะก็มันเย็นดีอ่ะ
<laughs> ใช่เลย งั้นวันนี้เราบ๊ายบายกันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
บายโอ้มือเลยอย่าลืมกดติดตามให้ไฮด้วยนะคะ กดเลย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 